สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะวันนี้ก็มีเวลานิดหน่อยนะครับมาบ้านแฟนคลองเจ๊ก นะคลองเจ๊กอยู่ไหนครับนะเส้นรามคำแหงนะน้ำที่เห็นที่มันวิ่งไปทางขวาเนี่ยมันจะไปออกคลองแสนแสบ นะครับข้างหน้านี่ก็เป็นถนนสุขาภิบาลสามแล้วนะ ข้างหลังนี่ก็เป็นเนี่ยทางด่วนลองสักชั่วโมงหนึ่งนะครับมาถึงก็ห้าโมงเย็นถ้าได้ไซส์นะครับก็จะเอากลับไปให้คนงาน ทำบ้านนะถ้าว่าตัวเล็กก็จะปล่อยเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาถังมาก็เดี๋ยวดูกันนะครับในช่วงเวลาสั้นๆจะมีตัวหรือไม่นะครับกด subscribe นะฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วเจอกัน ก็เหยื่อก็เป็นอันเดิมเลยนะครับ จากทริปก่อนนะไม่ได้แกะออกเลย นะอย่างที่เห็นนะครับตะกั่วสามกรัมตะกั่วทองเหลืองสามกรัม นะปลายางอีโต้นะ สองจุดห้า นิ้ว ตาเบ็ดเบอร์หนึ่ง นะครับช็อคยี่สิบ พี อี เบอร์เบอร์หนึ่ง นะ แล้วก็คัน เวทหกสิบสอง ห้าสิบสองนะครับรอกอัลฟาแอร์นะสเปคมีเท่านี้ ก็เดี๋ยวลองเลยนะครับเดี๋ยวจิ้มตาม ขอบตลิ่งนะ เราลองดูนะ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะ <laughs> เสียงรถ รถอย่างดัง นะฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ไกลนะ นี่ก็ต้องมีสักสิบกว่าเมตรนะครับสิบ สิบห้า สิบสาม สิบ สิบสอง สิบสามเมตร นะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาเส้นนี้นะครับเพราะว่า เส้นนี้มันจะสั้นๆ นะทางมันจะสั้นๆนะครับถ้าน้ำวันไหนน้ำ น้ำดีก็ดีนะฮะเพราะว่ามันใกล้ทางออก ใกล้ทางออกคลองใหญ่นะครับเอ่อ คลองแสนแสบ นะ อีกหน่อยเดียวก็ถึงคลองแสนแสบแล้วเนี่ยอีกสักโลหนึ่งนะครับตรงเนี้ย น้ำมองเห็นพื้นข้างล่างนะ เห็นเลยว่ามันมีปลาหรือมันไม่มีนะ <laughs> เริ่มฝืดนะ แม่เหล็กเริ่ม โดนน้ำโดนอะไรนี่ไม่เคยล้างเลยนะผม นะครับแม่เหล็กฝืดเป็นไงครับนะ พอเราปล่อยไปอ่ะมันจะดึงขึ้นเลยนะมันจะเหินขึ้น นะครับมันไม่ตกล่าง อ่ะอันนี้ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครทอยแล้วมันเหินบ่อยๆนะครับ ลองเช็คแม่เหล็กดูนะมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรเกาะอยู่นะ เราทอยไปแล้วมันแบบจะเหินขึ้นเลยอ่ะ ขนาดปล่อยเร็วนี่เหินขึ้นเลยนะ มันเหมือนมันหน่วงเยอะนะครับ พอเราขยับขยับปุ๊บลงดีเลย เป็นอาการตกบ่อยแต่ไม่ได้รับบำรุงรักษา อืมกัดตูมาเลยนะ ได้แล้วโหไซส์ดีด้วย โอ้โห โอ้โหไซส์ดีด้วยนะ ตูมเบ้อเร่อเลย ไม้เดียวเลยนะ โอ้ไซส์ดีด้วย นี่ไซส์เกือบสองขีดนะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บนะ ไซส์สองขีดได้นะครับ เอาไปให้คนงานทำบ้านนะ แบงล่างนะครับฝั่งนู้นจะมี กระชงกระชัง นิดๆนะครับ ค่อนข้างตียากนะครับ โอ้ยกัดเลยนะ <laughs> ตัวเล็ก แม่งลงตะลิ่งปุ๊บฉกเลย อ่ามีตัวมีตัวนะแต่ไม่ใหญ่ ตียากนะครับด้านซ้ายนี่ <coughs> มีต้นไผ่ นะครับด้านขวามีเสา <laughs> Overhead ติดนะครับไม่ได้เลย นะครับจะทอยก็เตี้ยไป <laughs> ก็ใช้ โลเอานะครับโลก็พอได้อยู่นะมันประมาณสักสิบเมตร ไม่ไกลมาก นะ ได้อยู่นะลงตลิ่งฝั่งนู้นพอดี โอ้ยขี้ฉกเลยนะ ตัวน่าจะ นิ้วใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยนะ ถ้าตัวใหญ่นี่เรียบร้อยอ่ะลงตลิ่งนะปึ๊บอยากจะเอาไม่เอาเลยนะ เนี่ยใต้กอไผ่ละ นี่ถ้ามีนี่เอาเลยนะบอกเลย สองสามทีนี่รู้เลยนะ ไม่มี แต่เรียกฝั่งนี้ดูสักทีนะ รอบเลิบเยอะนะ ต้องมองดีๆเกี่ยวรอบเขานี่ดึงรอบเขากลับฝั่งเลยนะ โดนด่าอีก เข้าทางเลย ว้ายหลงรอบ เอาแล้วนะ แม่งเริ่มเริ่มเหินนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ นะใช้มานานๆสักพักหนึ่งนะครับไม่ได้ล้างมันก็จะ มีอาการเหิน นะครับตีไปเนี่ยปล่อยมือปุ๊บแม่งเหินเลย นะเหยื่อไม่ทิ่มลงนะ ก็ลองขยับตรงนี้ดูนะ มันมันพวกฝุ่นฝนอะไรมันเข้านะ นะ สองทีนะ สองทีสามทีรูหนึ่งนี่พอเลย รู้เลยนะว่ามันถ้ามันมีตัวนอนนี่มันมันมันฮุบเลยนะ ปลาคลองนะ ปลาคลองนี่มันโหดอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นช่วงกินนะ <laughs> ถ้าเป็นช่วงไม่กินนี่มันก็ตีไปกินหรอก อ่ะไม่มีนะครับจิ้มประมาณสักรูละสามสี่ไม้แล้วไม่เจอ นะแล้วจิ้มใต้กอไผ่หน่อยนะ ไม่เจอ อ่ะเราเข้าไปข้างใน เดินมาข้างในแล้วนะ ข้างในนี่ก็จะ ค่อนข้าง ค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ ของการซุ่ม ซุ่มของปลานะ ถ้าว่าเป็นแบบว่ามีอุปสรรคเยอะนี่คือ ปลาช่อนชอบอยู่นะ หมกหมกอยู่นะครับ <coughs> อย่างเช่นพวกซอก ซอกรูพวกนั้นนะ โอ้โหแต่น้ำแรงมาก น้ำค่อนข้างแรงนะ น้ำแรงนี่มันจะ มันจะเกาะตลิ่งยากนะครับ ถ้าตลิ่งชันนะ เนี่ยถ้าลงปุ๊บถ้ามีตัวนิ่งใส่เลยนะ ให้ตีเรียบบ้างอะไรบ้างนะ น้ำสีดีนะ นี่ถือว่าน้ำสีดีเลยนะ สีแบบ สีแบบหมักประกัดอะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ อ้าว สายอะไรวะเนี่ย โอ้โห มี มี มีคนตกแล้วก็สายขาดนะ มันน้ำแบบน้ำหมักประกัดอะ เฮ้ย มันเหินวะเนี่ย บ้าจริง <laughs> ต้องถอดรางหน่อยนะ ดูดิ <laughs> บ้าจริง อ่ะ เดี๋ยวแกะออกก่อนนะ โอ้ แกะยากเลย นะ ไอตอนที่มันเหินใหม่ๆนี่ก็ โอ้โห งงนะ ไม่ตีเหินวะ ไหนดูดิ ปล่อยนิ้วเลยแม่งไม่ลงอ่ะ ปล่อยนิ้วก่อนเวลาด้วยนะ ไม่ลงเนี่ย ไม่ดีนะ ทรงนี้ไม่ดีนะครับ ปล่อยนิ้วแล้วไม่ลง อ้าว โอ้ย ดึงยาขาดเลยกู เดี๋ยวกลับหน้าก่อนนะ กลับหน้าบีก่อน อืม กัดหัวแม่งเลยนะ เวลากัดไปหน่อยมันก็จะ มันก็จะเลื่อนการแทงออกไปนะครับ การแทงไกลขึ้นก็จะได้ ได้รูใหม่นะครับ นะ ติดยาดึงขาดเลยนะ เปิดศูนย์แม่งเลยอ่ะ โอ้โหทีนี้แม่งสุดพุ่งปี๊ด อ่า ติดฝั่งโน้นอีก <laughs> เอาแล้วนะเริ่มตีติดตีติดแล้ว อ่านี่ลงได้แล้วนะ ตีเหิน ลงสองทีเหินทีนึงอ่ะเหินนี่แล้ว ไม่ดีไม่ดี ติดหิน <laughs> โอ้ยบ้าจริง อะไรวะ เดี๋ยวนะเริ่มแบบ เริ่มมีอารมณ์แล้วนะ พอลาแบบลอก ตีแล้วมันเหินแล้วมันมีอารมณ์แล้วนะ อ่านี่การเปิดฝาแม่เหล็กนะครับอันนี้เป็นรอกไดว่านะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็ก นะครับรอกก็จะกังหน่อยนะมันจะมีตรงนี้นะนะ ใช้เหรียญบาทเหรียญอะไรก็ได้นะครับ หมุนมันไปนะครับถ้าคนที่ปิดแน่นนะ <laughs> ถ้าคนปิดไม่แน่นนี่คือเอามือหมุนเอาก็ออกแล้วนะ แต่ผมนี่ บิดเข้าไปนะครับ ก็จะแน่นหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองแกะมาดูนะ นี่เป็นฝั่งแม่เหล็กมันนะ นะแล้วบิดลงปุ๊บดึงออกมานะครับแค่นี้ นะข้างในนี่คือมันก็ขาวสะอาดปกติ นะครับแต่ว่าทำไมนะ ทำไมมันเหิน เวลาเราบิดแก๊กๆเนี่ย นะฮะ เนี่ยแม่เหล็กมันก็จะวิ่งนะนะ หนืดมากหนืดน้อยนะครับก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี้นะ แต่ว่าทำไมมันเหินนี่แหละ นะครับฝุ่นหรืออะไรมันอาจจะไปอยู่ในซอกแม่เหล็กนะครับ ช่างมันนะ แกะมางั้นแหละเผื่อจะกระตุ้นสะดุ้งอะไรมันบ้างนะ <laughs> ยังไม่ได้ดูอะไรมันหรอก นะครับ เป็นระบบง่ายๆนะครับทั่วไป หวังว่า จะเข้าที่นะแกะออกมาแล้วมันจะเข้าที่นะ เผื่อจะมีแบบไฟฟ้าสถิต <laughs> ก็เป็นได้ อ่ะเนี่ยแค่นี้เอง โอ้โหนี่หนวดหน่วงสิบเลยนะตีไปเถอะไงตีไงไอ้ฟู่ นะสิบคือแม็กนะครับเนี่ยเวลาหมุนไปมิลนะครับก็ก็เบาสุด นะครับแล้วผมจะ หมุนมาหกแก๊กนะครับ นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แค่นี้นะครับ <coughs> เหินไหมนะครับจะจะจากทอยเนี่ยอ่าทีนี้เรียบน้ำเลยไหม ใช้ได้ละ เสียไปดูจะใช้ได้นานหน่อย โอ้โหอย่างนี้เลียดเลยอ่ะ แม่งเอ้ยปล่อยมืองงเลยกู เอาใจไม่ถูก อ่านะเป็น feel นี้ นะครับขอให้มันเลียดไปตลอดนะ จะได้ตีแบบเพลินๆหน่อย ไหนไม่ไกลนะครับมีสักร้อยเมตรก็ก็ถอยหลังแล้วนะ อืม ตรงแหนนี่น่ามีนะ แหนฝั่งนู้นนะ เหมือนแบบน่าจะอยู่ซุ่มอยู่อะ เข้ามาดูเงียบนะ ระบายแบบใกล้ลงคลองแสนแสบอะ อ้าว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 เริ่มเหินเริ่มเหิน โอ้โหดีแป๊บเดียว อะไรวะสองไม้ดีนะ ดูดิ <laughs> ว่าจริง ดีสองไม้เหินแล้ว ตีไล่ก่อนนะ โอ้แทงไม่มันเลยงี้ โอ้น้ำแรงน้ำแรงโอ้โหไม่มันเลย มันแบบเนี่ยปล่อยมือเฉยๆนี่มันยังไม่ตกเลยอะ ยังเอาศูนย์เลยดิเอาแบบมิลเลยนะแม่เหล็กมิลเลยนะศูนย์เลยนะไม่มีการหน่วงนะ <laughs> ยังเหิน <laughs> บ้าจริง เห็นไหมฮะเนี่ยมิลเลยนะคือศูนย์เลยนะการหน่วงศูนย์ เหนื่อย น้ำไหลแรงไงนะน้ำไหลแรงมาก เฮ้ย โอ้มีกาดมีกาดเนี่ยฟองขึ้นเลยนะกี้ เอาใหม่นะ แต่แบบไม่ใหญ่นะ <coughs> อ่านะกัดจริงด้วยนะช่อนจริงด้วยนะฟองขึ้นเลยนะดูนะ เรียบร้อยนะ <laughs> ดูตัวดิ ว่าจริงเห็นไหม เนี่ยตัวมันเล็กจริงๆนะครับตัวนี้ปล่อยนะ <laughs> กินไม่ได้นะครับเล็กจัด โด่งบังเตี่ยบังอะไร นมเสีย อ่าอันเนี้ยดี <laughs> ว่าจริง เนี่ยนะตรงนี้น้ำวนนะ น้ำวนนิ่งนะตรงนี้ แหมน่าอยู่ยังไงเลย ใต้ต้นกล้วยนะโคตรน่าอยู่เลยนะ อ่ากัดจริงด้วยนะ เรียบร้อยโอ้โหนะ แม่งใต้ต้นกล้วยนะน่าอยู่นะอยู่จริงนะโอ้โหไซส์ไม่ใหญ่อะ เอาไม่ได้นะตัวนี้ต้องปล่อยนะครับ อ่าปล่อยไปเลย อ่า โหตีนี่ถ้าเอาถังมาเนี่ยเอาเอากลับไปปล่อยบ่อ <laughs> ไม่ได้เอาถังมานะครับ โอ้ยพุ่งมากัด <laughs> ตัวเล็กนะเนี่ยนะ <laughs> ดูตัวดิ บินไปแล้วนะตัวเนี่ยที่โป่ง พุ่งมากัดอย่างแรงอ่ะครับวันนี้ก็หมดเวลานะครับแก้เหงา <laughs> สรุปแล้วก็พอมีตัวนะครับได้มาสามตัว นะครับไซส์ที่ได้เอาไปให้คนงานก่อสร้างที่บ้านก็ตัวเดียวนะครับไซส์สองขีดนะครับที่เหลือก็ไม่ได้ไซส์นะครับปล่อยไปนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะถ้ามีเวลาเต็มๆวันนะครับจะพาไปบันเทิงแน่นอนนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ